เบื่อหรือเปล่า พาเพื่อนสนิทคุณมาทำไอเดียพวกนี้กันไหม จะบอกให้ว่าคุณกับเพื่อนจะสนิทกันยิ่งกว่าเดิม ทำรอยสักปลอมบนแขน มา twerk จมูก แล้วก็แต่งหน้าแบบฮาๆกัน หากคุณอยากจะลองเปลี่ยนลุคดูแล้วก็ ลองมาใส่ tattoo ของเราดูสิ ว้าว รอยสักแบบนี้เจ๋งจริงๆ เออยุ้ยไปแล้วก็ได้ ดูสิมีแต่คนกลัวเราอ่ะ ดีจังเลยนะ แล้วนี่เธอทำยังไงอ่ะ ปริ้นภาพรอยสักที่อยากจะทำ จากนั้นก็เอามาวางไว้บนกล่องรูปทรงกระบอก จากนั้นก็สอดเข้าไปในถุงน่อง ทีนี้วาดถุงน่องด้วยปากกาเมจิก แล้วก็ระบายสี ค่อยๆวาดเส้นไปเรื่อยๆแบบนี้ จากนั้นระบายสีแดงเลย แล้วก็ระบายสีเขียว แล้วก็ระบายสีดำ นำถุงน่องออกมา แล้วก็ตัดตรงปลายออก ทีนี้เราก็จะได้รอยสักสุดเจ๋งที่คุณไม่จำเป็นจะต้องติดสติกเกอร์ทูหรือไปสักจริงๆเลย แค่ใส่เข้าไปในแขน แล้วก็ปิดด้วยกำไลใหญ่ๆ เสร็จแล้ว ดูสิ เจ๋งใช่ไหมะ <laughs> โห เจ๋งอ่ะ เฮ้ย เบื่อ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 ทำอะไรดีล่ะเนี่ย เอ้ย ไม่มีอะไรทำเลยฮะอยู่ดีๆ ก็มีอะไรนะมาวางไว้ตรงนี้ เธอลองวาดตูดนะ ไว้บนจมูกของฉัน โอเค งั้นเราจะวาดตูดใหญ่ๆตรงนี้เลย แล้วก็วาดขา แขน หัว จากนั้นก็จุด ทีนี้ถ้าคุณอยากจะ twerk เหมือนนิกกี้มินาจแล้วก็ แต่ว่าตูดของคุณเนี่ยไม่เอื้ออำนวย เราก็สามารถมา twerk บนจมูกของเราได้ เจ๋งใช่ไหมะ twerk เลยจ้ะ twerk ว้าว เธอว่าจมูกฉันจะใหญ่ขึ้นมะ ไม่รู้สิ แต่ว่าฉันทำถี่มากเลย เฮ้ย เบื่ออีกแล้ว เงินเดือนยังไม่ออกอีก ฉันจะแสดงมายากลให้เธอดูนะโอเค เอาละโอ้มาแล้วก็เกย มีแมลงอยู่บนมือฉันด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยมาจากไหนกันล่ะเนี่ย เอาออกไปเอาออกไปเลยนะ สำหรับไอเดียนี้คุณจะต้องใช้แมลงที่ไม่กัดคุณนะจ๊ะ ตัวใหญ่ๆก็จะดี จากนั้นก็ถ่ายวิดีโอของคุณ แล้วก็ให้แมลงไต่ขึ้นมาเลย มันก็แค่เรื่องหลอกเด็กนะเฮ้ยเธอนี่เยอะ แล้วนี่อะไร <laughs> ก็แมลงจริงยังไงล่ะ เวลาเจอเพื่อนสนิทของคุณคุณทักทายยังไงนะ โอ้โหเธอฉันอึดอัดไม่เอาอะเราเปลี่ยนการทักทายดีกว่านะเราจะมาใช้สัญลักษณ์มือกันนะโอเคเราจะทำให้เหมือนคนอื่นไม่ได้เราจะต้องทักทายให้เหมือนมนุษย์ต่างดาวทำอะโอเคมะตบนะจากนั้นก็ชนมือแบบนี้จากนั้นก็ลูบจนเหลือนิ้วสองนิ้วจากนั้นก็เหลือนิ้วเดียวแบบนี้แล้วเวลาคุณทักทายกันครั้งหน้าคุณก็ใช้แบบนี้ก็แล้วกันจะได้รู้ว่าคนนี้เป็นเพื่อนของคุณจริงๆหรือเปล่า และไอเดียต่อไปเราจะต้องใช้แผ่นไม้อัดวาดเป็นรูปจิ๊กซอว์ลงไป แล้วก็ตัดออก ทีนี้เราก็ระบายสีขาวลงไปเลย แล้วเราก็จะวาดแมวน้ำน้อย จากนั้นก็กระต่าย ทีนี้ก็วาดสายรุ้งให้ข้ามกันทีนี้เราก็ใส่ก้อนเมฆสีฟ้าแล้วก็ตัดเส้นเลยจากนั้นเขียนคำว่า best friend อันนี้เธอฉันมีอะไรให้ว้าวนี่อะไรอ่ะก็ที่รองแก้วแบบจิ๊กซอว์ยังไงล่ะดูสิแบบเนี้ยเราก็สามารถวางแก้วด้วยกันได้แล้วนะอ๋อเธอนี่น่ารักจริงๆเลยใช่สำหรับ best friend เท่านั้น นี่เธอใส่ตุ้มหูอะไรอ่ะฉันใส่ตุ้มหูที่ฉันทำเองด้วยล่ะ โอ้ยจริงเหรออยากได้บ้าง <laughs> นี่เลยฉันทำมาเผื่อว้าวเจ๋งอ่ะเพื่อที่จะทำไอเดียนี้เราจะต้องใช้ที่ล็อกตุ้มหูแล้วก็พลาสติก เราจะตกแต่งพลาสติกด้วยเส้นหยึกหยุยจากนั้นเราจะเขียนตัวอักษรลงไปด้วยปากกาเมจิกสีแดง ตัดด้วยกรรไกร ทีนี้เราก็เอาไปอบในเตาอบ ด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเสร็จแล้วดูดิเจ๋งมากแล้วเราก็ติดต่างหูลงไปว้าวสุดยอดเลยนี่เราทำขายก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยวันนี้อร่อยจริงๆอืมอร่อยอร่อยวันว่างๆแบบนี้สุดยอดไปเลยไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำงานบ้านแล้วก็กินขนมทั้งวันน่ะ <gasps> นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ยเฮ้ยบ้านฉันรกแบบนี้ก็เพราะเธออะไรกันเล่าน้ำเขียงมาแล้วก็ไม้แขวนเสื้อที่ทำจากไม้จากนั้นหยอดกาวร้อนแล้วก็ติดไม้แขวนเสื้อลงไปทีนี้ติดอีกอันนึงเสร็จแล้วเอาละเอามาวางไว้ที่โซฟาได้เลย จากนั้นเราก็วางขนมแล้วก็น้ำลงไปได้แล้วเราก็จะได้โต๊ะที่สามารถถอดเก็บได้แล้วก็ย้ายไปไว้ที่ไหนก็ได้ด้วยนะว้าวสะดวกสุดๆคิดได้ไง เฮ้ยวันนี้จะอ่านได้กี่หน้ากันละเนี่ยเอ้ยขอนอนหน่อยก็แล้วกันนะนี่เธองั้นมาแกล้งกันเลยดีกว่าทีนี้เราจะแบ่งผมออกมาเป็นแบบนี้จากนั้นก็แบ่งผมย่อยๆจากนั้นก็เอามาม้วนๆๆแบบนี้เลยอ่าฮะถ้าเป็นขากล้าม แล้วก็ตาทีนี้ก็ได้เวลาถ่ายเซลฟี่แล้วอุปกรณ์ถ่ายเซลฟี่ที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนของเรานั่นเอง นี่เธอดูจุ๋ยนี่เธอทำผมฉันน่ากลัวเป็นบ้าแต่ก็ตลกดี <laughs> ต่อไปเราจะใช้กระดาษลังตัดให้เป็นวงกลมแล้วก็ตัดให้เป็นวงแหวน จากนั้นก็ติดไม้หนีบผ้าลงไป แบบนี้ จากนั้นก็ติดไว้แบบนี้แล้วก็ปริ้นภาพออกมาจากนั้นก็ติดภาพไปตามวงกลมได้เลย นี่เธอจ๋าฉันให้เธอน่ะว้าวสวยจังเลยนี่เป็นกรอบรูปที่เจ๋งมากๆเลยอะใช่นั่นเนี้ยตอนที่เราไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วเราก็ไม่ได้จ่ายตังค์อะว้าวโชคดีจริงๆ เมื่อเรากินอิ่มแล้วเราก็มาออกกำลังกายสลายไขมันกันเลยดีกว่าทีนี้เราจะมาทำโยคะท่าคู่กันนะจ๊ะเราจะมาคุกเข่าแบบนี้บนเสื่อโยคะแล้วก็เอาขาข้างหนึ่งยกขึ้นไม่เป็นไรนะตอนแรกๆมันก็จะยากแบบนี้แหละถ้าต่อไปเราจะมาทำแบบนี้กันเลยเหยียดขาตรงแบบนี้แล้วก็จับแขนกันไว้ต่อไปเราจะมานอนแบบนี้หนึ่งคนทำท่าแบบนี้ได้เลยอีกหนึ่งคนก็อยู่ข้างบนแบบนี้เอาล่ะแบบนี้เราจะสร้างความไว้ใจซึ่งกันและกันได้ <laughs> ตัวเธอหนักชะมัดเลยเอาหน้าทนหน่อย ต่อไปเราจะยืนขึ้นนะจ๊ะเสร็จแล้วก็นั่งลงกลางอากาศแบบนี้เลยทีนี้อีกคนก็จะยืนบนเข่าแล้วคนข้างล่างก็จะต้องแข็งแรงหน่อยนะและต่อไป เราจะทำให้ยากขึ้นโดยไม่มีผนัง ถ้าใครทำได้สำเร็จอย่าลืมคอมเมนต์นะ สาวๆน่ะชอบแต่งหน้าใครๆก็รู้นี่เธอเรามาแต่งหน้าอะไรที่มันเจ๋งกว่านั้นดีกว่านะจริงเหรองั้นทำไงก็ลองทาลิปดูสิโอเคเราจะมาแต่งหน้าไม่ให้เหมือนกันทั้งสองข้างโอเคมะ ทีนี้ทาลิปแล้วก็ทา smoky eye จากนั้นก็เขียนคิ้วทีนี้แต่งหน้าอีกข้างหนึ่งให้ไม่เหมือนกันเราก็จะแต่งหน้าแบบบางๆเหมือนสไตล์ Barbie doll ทีนี้เมื่อเธอแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะเอากระจกแผ่นใหญ่มาจากนั้นก็เอามาแนบแบบนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีป้าแซ่บๆอยู่ข้างนี้แล้วก็เด็กหญิงน้อยอยู่อีกข้างหนึ่งนี่เป็นการแต่งหน้า create สุดเจ๋งที่เราจะสามารถถ่ายวิดีโอลง อินสตาแกรม ได้เลยเจ๋งอ่ะ แบบนี้นะ ใครๆก็ต้องกดไลค์แง่ๆอย่าลืมถ่ายวิดีโอลงด้วยล่ะ นี่เธอดูสิ สวยมาก เออสวย ใครจะคิดว่าคุณสามารถแต่งหน้าแบบฮาๆแบบนี้ได้จากกระจกกันล่ะ นี่เธอตื่นได้แล้ว อะไรอ่ะ ก็คนมันง่วงนอนนี่นะ มาวาดรูปกันดีกว่านะ ปริ้นภาพรูปวาดนางแบบมาแบบนี้ จากนั้นก็ใช้สีเจล ทีนี้เราจะมาพับกระดาษ อันนี้เธอลองวาดแล้วก็ระบายสีตามใจชอบได้เลยนะ ฉันจะไม่มองอะสัญญา ทีนี้เมื่อวาดภาพเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนคนต่อไปวาดต่อ ฉันจะต้องทำส่วนอกสินะ เอาละเสร็จแล้วอันนี้เธอวาดต่อสิ ได้เลย งั้นฉันจะวาดกระโปรงแล้วกันนะ อันนี้ของเธอวาดรองเท้าสิ เออได้เลย มาดูกันว่านางแบบของเราจะออกมาเป็นยังไงกันนะ ว้าว จริงๆแล้วก็เจ๋งดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูทันสมัย แล้วคุณล่ะ จะดีไซน์เสื้อผ้ากับเพื่อนสนิทของคุณแบบไหนกันนะ คุณชอบไอเดียสุดสร้างสรรค์ที่สามารถทำกับเพื่อนสนิทของคุณได้ไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ คุณและเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆ แบบนี้ได้อีกจาก Troom Troom Select